Piracu Cafe
คาเฟ่เปิดใหม่อยู่แถวอ่างเก็บน้ำภูซับเหล็กครับ เป็นคาเฟ่ในป่าไผ่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบธรรมชาติเนี่ยเหมาะมากเลยที่จะมาที่นี่นะครับ ภายในร่มรื่นมากๆเลย เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี ที่นั่งก็อยู่ในป่าไผ่แล้วก็ให้บรรยากาศเหมือนมาแคมปิ้งกันเลยนะครับ นี่เรามาสั่งอาหารกันมุมนี้ก่อนนะครับ
มันมันเป็นผลไม้
ก็จะมีเครื่องดื่มกับขนมนะครับ
สด สลับหมดเลยเหรอ
มุมนี้คือบ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ ทางนี้ทางไปห้องน้ำเรามาดูกัน ห้องน้ำก็ไอเดียดีมากๆเลยนะครับ
ทางไปห้องน้ำ
ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆเลย
ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ห้องน้ำเป็น Open Roof
จากนี้สั่งอาหารเสร็จแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะมีเต่ายักษ์สุคาต้านะครับเด็กๆชอบใหญ่เลย
มีสี่
เจ้าของก็เอาใบหม่อนมาให้เด็กๆป้อนอาหารเต่านะครับ เต่าตัวนี้ก็อายุประมาณเก้าปีแล้วนะครับ ยังโตได้อีกนะครับ
จับนิ่งๆลูก
โตได้อีกเยอะ
ให้กินทีละใบ
น้องเขากินน่ารักมากๆเลย เดินสำรวจด้านในนะครับ เหมือนร้านยังทำไม่เสร็จนะครับ ด้านในก็จะเป็นบ่อน้ำสีฟ้าเขียวสวยงามมากเลยนะครับ ขนมกับเครื่องดื่มมาเสิร์ฟแล้ว เราสั่งขนมเปี๊ยะโกโก้ชาไทยมากิน อร่อยหมดเลยนะครับ